ครับ สวัสดีครับ Yoshi gamer The Ants นะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะ ผมมาลงเกาะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้กำลังหวดกันยังไงอยู่นะครับ จริงๆทัพของเราก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ คือตรงจุดนี้เรายึดได้ แล้วก็ประตูที่อยู่ตรงต้นไม้เราก็ยังยึดได้อยู่นะฮะ เรามาปิดเขาก่อน เนื่องจากเวลาในการเริ่มของเขามันไม่ตรงกัน เขาเริ่มตอนบ่ายสาม เราเริ่มได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะฮะ ซึ่งตอนนี้เราปิดประตูเขาทำให้เขาตีเราไม่ได้ เขาก็เลยเปลี่ยนแกนมาบุกเราจากด้านบนแทน ซึ่งจริงๆจำนวนกิลผมไม่ได้เยอะหรอกครับ ก็สู้เขายากอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าจุดเนี้ยครับ ผมได้เปรียบเรื่องของตัว buff นะฮะ บริเวณด้านบนมันจะมี buff ของเกาะอยู่นะครับ นี่ สีแดงก็คือจะได้ buff นะครับ การเจ็บน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเขาตีเรามาเขาเจ็บมากกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียพวกเชื้อราอะไรต่างๆเยอะนะครับ ก็อันนี้จะเป็นผมกันได้ประมาณเนี่ย เจ็ดแปดทับ แล้วก็แตก <laughs> คนเขาเยอะนะครับ ถ้าดู แต่คนผมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีแค่นี้ แก๊งคนไทยล้วนนะครับ ที ซี ซี นะครับ ก็ถ้าตรงนี้เขา ถ้าเราแพ้เขาก็ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีแท็กติกตรงประตูนี้อยู่นะฮะ เราตั้งเสาตั้งอะไรได้อีกเยอะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเข้ามานะฮะ ต้องคอยๆเสริมไปเรื่อยๆนะฮะ อ้าว สาบผมหมดแล้วนี่ เดี๋ยวต้องใช้ทัพอื่นบ้างแล้ว เราก็เอาตัวจริงๆเราเอาแค่ตัวเก่ง ส่งไปทีละหนึ่งก็ได้ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยทันใจ ผมเลยส่งสองทัพ ผมอยากจะเบิร์นเสาเขานะฮะ มาเกาะนี้ก็ยอดค่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เขาก็สู้อ่ะ ตีทั้งวัน ตอนนี้ยอดค่าเท่าไหร่เนี่ย หมื่นสี่พัน นะฮะ ถ้าดูจากตั้งแต่เล่นมา เนี่ย ผมฆ่าไป สามพัน กว่าละ ที่หนึ่งนี่เก่งนะ สี่พัน กว่า แต่อยู่คนละฝ่ายกัน อยู่คนละแคมป์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเบิร์นเขาได้ไหม อีกสี่นาทีเนี่ย ค่อนข้างนานนะ สี่นาที แต่เพื่อนเราก็เติมไวอยู่นะ แต่มีแค่ประมาณสิบกว่าทัพเอง อ่ะ กันได้ตีเราไม่เข้านะครับเนี่ย ต้องบอกให้เพื่อนรีบเติมนะฮะ ถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามเขารวมพลมันก็ต้องรออีกประมาณห้านาทีถ้าเขาเข้าช้ารวมพลช้าฝั่งเขาจะเดินก็นานของเราก็จะได้เปรียบ ระหว่างเวลาที่เขารวมพลเราก็เหมือนกับเวลาในการ burn มันก็ลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้มันตีผมไม่เข้านะ ห้าทับ <laughs> stat ต่างกันเยอะอยู่นะฮะ ผมเอาทัพทัพกาดนำนะมันจะได้ถึกๆหน่อย เซตการป้องกันผมก็เท่านี้ กาดยิงๆนะครับ เพื่อนบ่นแล้วโดนตัวตึงตีตลอด <laughs> อีกสี่นาทีฮะ รอบนี้ผมน่าจะแตกนะผมเหลือมดน้อยแล้ว อาจจะมีทัพรองช่วยได้ระดับหนึ่ง ต้องให้เพื่อนรีบๆเติมนะครับ สามัคคีคือพลังนะเราไม่น่าชนะเราไม่สามารถชนะ ได้เพียงคนเดียวนะโอ้โหแตกหมดเลยนะดูมันตีทะลุผมไปผมมีทัพสามหมื่น นี่ทัพรองผมโดนตีไปเยอะเหมือนกัน อีกสี่นาทีนะฮะ เดี๋ยว สี่นาทีมานานแล้วนะเมื่อกี้ก็สี่นาทีใช่ไหม <laughs> มีโอกาสชนะสูงนะเกาะรอบนี้ถ้าเรากันเขาอยู่นะ ถึงกันไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยนะครับ เราไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะ เราเล่นเป็นทีมนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ทันอย่างนี้ผมต้องมานั่งย้ายทัพแล้วผมสลับทัพไม่ได้เพราะผมกดส่งไปแล้วด้วย วิธีการย้ายทัพนะฮะ <laughs> ไม่ได้ย้ายเร็วนะ หนักเหมือนกัน สาบเหลือทัพนี้นะฮะ ลาค่อนข้างลดน้อยนะจริงๆก็ ทำไมลาถึงลดน้อยใช่ไหม นี่ฮะสูตรเลย อัพตรงนี้ให้แม็กนะครับ เราใช้มดตัวไหนก็อัพให้แม็กมันจะกินลาน้อยลงนะอย่างเช่นลดค่าใช้จ่ายรักษามดฤดูกาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มดยิงก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มดกาดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้อ่ะ คือถ้าเราไม่ลดมันจะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเร็วนะ พออัพมาแต่แรกทำให้เราสู้ได้นานขึ้นนะลาที่เราเสียต่อรอบเราก็น้อยลงแถมเราสู้ใน buff ที่มี buff อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ค่อนข้างได้เปรียบนะครับรอบนี้คิดว่าน่าจะชนะได้นะ อืม เขาก็เริ่มนิ่งๆบ้างแล้วแหละ แล้วรอเขาต่อมาอีกทีแล้วก็เอาใหม่นะครับ ไม่ย่อท้อนะฮะ <laughs> burn ฮะ burn อีกสี่นาที โอ้โห มีคนพูดอะไรกันไม่รู้นะแชทนะฮะค่าย โอ้โหมันตีผมแตกสองทับเลยเห็นไหมมันโหดมากนะ ดูโอ้โหตียับ อ่ะทับรองผมชนะมันนะ แล้วก็มาแพ้ทับรองทับไอ้ที่มันขึ้นมาอีก ขึ้นรถมาด้วยนะเขาเรียกว่าชุมอีกสองนาทีเท่านั้นนะฮะ เติมฮะบอกเพื่อนเติมเติม ไป สี่นา สี่นาทีมานานแล้วนะ ก็ยังคงสี่อยู่นะ กันทันไหมเนี่ย เจ็ดทับ จะแตกจะแตกอะไรมันจะไม่แตกทุกทีนะนะ <laughs> อ่ารอบนี้ทับผมแตกทับเดียวนะกันได้แปดเอ้ยไม่ถึงแปด นิดเดียว ได้ประมาณหก หกทับนะฮะ รอบนี้ตัวตึงมันก็โอเคมันน่าจะโดนเพื่อนผมมาก่อนจำนวนมดมันเลยเหลือน้อยนะฮะใกล้ละใกล้ชนะแล้ว มันเปิดชุมไม่พักเลยนะ <laughs> ผมก็จะเติมไม่พักเหมือนกัน โอ้โห สามมด ไม่เป็นไรเรามีแมง เน้นเติมไปฮะเน้นเติม ใกล้แล้วอีกสามสิบกว่าวินะ คิดว่าน่าจะชนะได้นะอีกนิดเดียว โอ้โหไอตัวหลักมันมาว่ะรีบส่งทัพรองเติมไปก่อน สิบสี่ทัพน่าจะกันได้นะมีผมทัพหลักอีกตัวหนึ่ง สิบเจ็ดสิบหก อ่า ไม่แตกนะฮะไม่ถึงผมด้วย ยาวทีเนี้ยบอกเลยแตกแน่นอนครับทัพนี้ แต่นี้จะพยายามป้องกันเขาไปเรื่อยๆนะไม่ให้เขาบุกเข้ามาโซนของเราได้นะส่วนโซนนี้เราก็เขาเรียกนะโซนต้นไม้เหรอเรากินยาวๆแล้วนะนะเราปิดทุกประตูนะบนล่างเหลือ ไปต้นไม้อย่างเดียวนะฮะ เรียบร้อยฮะแตก